โอเคค่ะ ถ้าพูดถึงแผนงบประมาณนะคะ หนังสือฉบับแรกเลยที่ครูเราต้องดูก็คือ หนังสือซักซ้อมนะคะ ซักซ้อมงบประมาณ ซึ่งกรมจะออกมาทุกๆปีค่ะ ประมาณช่วงมิถุนายนนะคะ มิถุนากรกฎาคมแถวประมาณนี้แหละทุกปีนะคะ หัวนี่ไม่ต้องแปลกนะพอดีครูหมีไปโหลดเป็นของสุพรรณมา ทีนี้รายละเอียดนะคะ เป็นหนังสือของกรมเนาะที่มท 0816.2/ว5537 นะคะ ด่วนที่สุด ลงวันที่ 23 มิถุนายน 2566 ปีนี้มีความน่าห่วงนิดนึง แต่ก็ไม่มีเวลาสื่อสารกับพวกเราเยอะนะคะ ก็เลยคิดว่าคนอบรมก็ไม่เยอะนะคะ ก็เลยห่วง ถ้าตอนแรกคนอบรมเยอะๆนี่ไม่ห่วงนะคะ เพราะว่าปีนี้มีความเปลี่ยนแปลง ทุกๆคนบางคนจะแผนงบจะเป็นแผนฉบับที่มีคนเข้าใจน้อยน้อยมากที่เข้าใจจริงๆนะ ส่วนใหญ่ก็คือยังไม่ค่อยเข้าใจก็ถึงเวลาก็เปลี่ยนพศแค่นั้นแหละเนาะเขาจะทำกันแบบนี้แต่จริงๆไม่ใช่แผนงบเราจะใช้ข้อมูลเดิมตลอดไม่ได้เลย เพราะว่าเราต้องรายงานการใช้เงินจริงของปีที่ผ่านมาคำว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย อย่างตอนนี้เราจะทำปีงบ 67 เนี่ย เราจะยังไม่รายงานงบของปี 66 นะ เราจะรายงานงบของปี 65 เนาะเราเว้น 66 นี่นะ เพราะว่ายังไม่สิ้นงบ แต่ต้องทำแผนงบแล้ว ซึ่งความห่วงของครูหมีครูหมีบอกว่า เวลาเราจะทำงบคือเราต้องดูเฉพาะโครงการที่ได้รับงบจากกรม แต่2ไม่ใช่ทุกโครงการที่มีงบแล้วลงสู่แผนงบนะ เฉพาะโครงการมีงบที่งบลงสู่บัญชีศูนย์เด็กเล็กนะคะ แล้วเหตุผลหลักคือบางคนเข้าใจว่าโครงการที่กรมเคยให้มาเป็นแบบไหนก็แบบนั้นเนาะ ถ้าเกิดไม่ดูหนังสือซักซ้อมงบ แล้ววันนี้ไม่อบรม แล้วไม่รู้อาจจะทำแผนงบผิดนะ เพราะว่าปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ อาหารเสริมนมเปลี่ยนไหมเราไปดูนะคะ เราต้องดูในหนังสือที่กรมเขาแจ้งซักซ้อมมา แล้วก็ อาหารกลางวันเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่ปีนี้ถ้าเราทำแผนงบเราต้องทำตีไปที่ยอดเด็ก ที่ได้งบเยอะๆไว้ก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเขาจะมี rate ในการจ่ายอาหารกลางวันอยู่เนาะ อาหารกลางวันเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่การทำแผนงบปีนี้ต้องเจาะโครงการนี้เขียนยังไงให้มันครอบคลุม เช่น ถ้าเรารู้ว่าเด็กของเรามีไม่เกิน 40 คนแน่นอนตลอดปีเนี่ย คุณครูตั้งงบไว้เลยว่าคนละ 36 บาทต่อวันได้เลย แต่ถ้าศูนย์เด็กเล็กที่รู้ว่าเด็กตัวเอง41 ถึง 100 นะ ก็ตั้งไว้ที่คนละ 27 บาทคูณกับจำนวนเด็กได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่รู้จริงๆ ตั้งเผื่อไว้ก่อนก็คือ ตั้งไว้ที่งบสูงไว้ก่อนที่ 36 บาทนะคะ แล้วก็วงเล็บหมายเหตุจ่ายตามเรทจริงที่กรมจัดสรรแบบนี้ค่ะได้ เหตุผลคืออาหารกลางวันมีหลายราคาเนาะ มี 36 27 24 22 บางคนเวลาทำแผนงบอะค่ะ เดิมเราเคย 21 บาทแล้วคูณจำนวนเด็กเนาะ แต่พอมาเจอเวอร์ชันนี้ปั๊บอะค่ะ แล้วถ้ากรณีศูนย์เด็กเล็กที่รับเด็กครั้งเดียวตอนพฤษภาเนี่ย เขาจะไม่ลำบากใจ เขาจะรู้ว่าเขาอยู่ในกลุ่มไหน แต่ถ้าศูนย์เด็กเล็กที่รับเด็กเรื่อยๆระหว่างปีนะคะก็จะมีความลำบากใจว่าเอ๊ะฉันควรจะอยู่ในเรทไหนเพราะว่าเปิดเทอมพฤษภามาเด็กอาจจะน้อยอยู่ที่40คนแต่ว่าพอเทอม2เริ่มมีการรับเด็กเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเทอม2ก็อาจจะเกิน41ละต้องมาจ่ายลดไหมนี่คือปัญหาหนึ่งของครูศูนย์เด็กเล็กนะ เรื่องอาหารกลางวันต่อมาโครงการอื่นๆเนาะเราไปไล่ดูนะบางคนยังไม่รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงสมมุติเคยได้รายหัวอยู่ที่ 1,734 บาทเนาะเดิมเดิมเราคือ 1,700 นะแล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยรายหัวของเราเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนจาก 1,700 เนี่ยมาเป็น 1,734 นะรายหัวนะแต่ปีนี้ค่ะล่าสุดของล่าสุดค่ะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อบรมวันนี้แล้วก็ไม่ได้ติดตามหนังสือซักซ้อมงบของกรมแล้วไปทำแผนงบตั้งอยู่ที่ 1,700 หรือ 1,734 เนี่ยคุณครูก็ทำผิดละ1จุดนะคอยดูด้วยรายหัวได้เพิ่มนะจาก 1,734 ได้เพิ่มมาประมาณ100กับอีก2บาทนะเป็น 1,836 บาทต่อคนต่อปี อย่างอื่นไม่พูดถึงเพราะคงเดิมนะคะคงเดิม แต่เราจะมีอีกรายการหนึ่งที่เพิ่มขึ้นนะ อันนี้หนังสือเรียนเหมือนเดิมนะหนังสือเรียนยัง200ต่อคนต่อปีเหมือนเดิม อุปกรณ์เนี่ยเพิ่มตั้งแต่ปีที่แล้วหลายคนรู้ละว่า290นะเครื่องแบบก็เพิ่มตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ก็ยังยอดเดิมอันนี้นะคะที่เพิ่มประหลาดเลย คือเพิ่มมาเป็น436บาทนะคะ ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนถ้าเราจำได้เนาะเคยมาให้เราอยู่ที่430บาท แล้วปีที่แล้วเพิ่มขึ้นมาอีก5บาทไหมไม่แน่ใจนะ เป็น438หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วแต่ปีเนี้ยที่เราจะทำงบ2567นะคะปีงบประมาณ67นะ ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพิ่มขึ้นนะคะเป็น646นะคะเลขตองหน้าตองหลังนะแล้วก็งบรายหัว เพิ่มเป็น1836นะจำไว้นะ2โครงการนี้ดีดอย่างอื่นเหมือนปีที่ผ่านมา <laughs> แต่คำว่าปีที่ผ่านมานี่หากพวกเราไปดูแผนงบพวกเราจะรู้ว่าเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนก็คือเป็นแผนงบฉบับเปลี่ยนแปลงแล้วซึ่งฉบับต้นต้นเลยของปีงบ66อ่ะก็ยังเป็นเรทเดิมอยู่นะแล้วเรามาเปลี่ยนเอาเนาะ โอเคหากใครอบวันนี้ก็จะรู้ว่า2โครงการที่ต่างมาเลยก็คือ2ตัวนี้ยกเว้นอาหารกลางวันเนี่ยเรารู้ละแต่เราจะจ่ายเรทไหนนะคะ นี่คือรายละเอียดโครงการคร่าวๆในส่วนของแผนงบนะคะที่เราได้รับจากกรมนะคะที่เหลือก็เป็นพวกค่าตอบแทนละเราก็ไม่มาตั้งนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูฟอร์มดูไฟล์แผนงบประมาณกัน อย่างหลายคนเนี่ยเปิดเทอมมาปั๊บนะคะเปิดช่วงงบประมาณนี้นะคะ ดูนะอันนี้คืองบประมาณเนาะกรณีคนที่เคยทำแผนงบมาแล้วมีแผนงบในมือแล้วนะ บางคนก็เข้าใจว่ามาถึงปั๊บก็เปลี่ยน66เป็น67อย่างนี้นะ เปลี่ยนได้ไหมบางส่วน66เป็น67นะคะ เสร็จแล้วศูนย์เด็กเล็กเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำให้คลุมดำนะคะแล้วก็ค้นหา แทนที่สมมุติว่าจะใช้แผนฟอร์มของครูหมีเนี่ยไปทำศูนย์ของตัวเองนะอันนี้เรายกตัวอย่างนะเราเปลี่ยนเป็นสพดโชคดีนะคะ เปลี่ยนไปชื่อสพดตัวเองนะแล้วก็แทนที่นะคะตกลงใช่นะคะ ก็จะกลายเป็นสพดโชคดีทั้งเล่มแล้วนะคะ การเสนอร่างแผนงบประมาณประจำปีพอชื่อศูนย์สั้นมันก็ตกลงมานะ เราต้องเปลี่ยนจากพศ66เนาะงบประมาณ66เป็นงบประมาณ67งบประมาณ66เป็นงบประมาณ67นะคะ ขอให้เปลี่ยนทีละตัวนะไม่แนะนำให้เปลี่ยนทีเดียวนะถ้าเป็นตัวเลขนะ ทีนี้ ในสถานะการคลังเนี่ย เราต้องรายงานของปี65นะคะถึงกันยา65นะ ก็คือเป็นงบเราจะทำงบ667แล้วงบประมาณ66ตอนนี้ยังไม่สิ้นเนาะยังเหลืออีกหลายวันแล้วมันเป็นระเบียบทางแผนงบเนาะเขาจะให้เรารายงานงบประมาณเว้นปีนะคะทีนี้ที่ปรากฏเนี่ยเป็นข้อมูลปี64แสดงว่านะตอนนี้เราต้องกลับไปดูว่าเงินฝากบัญชีของเราณวันปิดงบของงบประมาณ65นะคะงบประมาณ65นะณตอนนั้นน่ะเรามีเงินที่ฝากอยู่ในธนาคารเท่าไหร่นะคะจุดนี้เราต้องไปดูเนาะแล้วถ้าเป็นรายได้สะสมเลยอะค่ะที่ว่าไม่นับกับที่พวกการเงินหรือพวกที่ยังไม่จ่ายนะนับเฉพาะรายได้สะสมอะได้เท่าไหร่บางทียอดก็ตรงกันบางทียอดก็ไม่ตรงนะ ต่อมาตรงนี้เนาะงบประมาณปีที่ผ่านมาเราก็จะรายงาน65นะคะ รายรับจริงทั้งสิ้นของปี65นะคะให้ไปดูจากรายการปิดงบนะคะซึ่งตัวนี้รายละเอียดหน้านี้นะคะถ้าใครที่คุมงบประมาณไว้นะคะ ก็จะหาง่ายเดี๋ยวคุณมีค่อยไฟให้ดู แต่ว่าประเด็นก็คือเป็นข้อมูลของปีงบ65นะยังไม่ใช่66นะคะส่วนใหญ่เข้าใจผิดจะเอาของ66มาวางเนาะ ทีนี้เงินอุดหนุนข้อ 2.1.1 นะคะเขาก็จะแยกเป็นวงเล็บ1วงเล็บ2นะคะสมมุติวงเล็บ1คือสีเขียวนี่นะอบต.จ่ายให้นะแล้วก็เขียวข้างล่างนี่คือได้รับจาก กรมนะคะเขียว2เขียวนี้เวลายอดมาบวกกันแล้วต้องตรงกับสีเหลืองนะก็คือสีเหลืองของงบรายได้ที่ท้องถิ่นเราตั้งเองด้วยแล้วก็ได้รับจากกรมด้วยนะคะเขียวบวกเขียวต้องเท่ากับเหลืองนะคะ ต่อมารายได้ที่จัดหาเอง ของครูหมีมีบ้างก็คือเป็นเงินที่ เก็บจากผู้ปกครองนะคะเงินบำรุงการศึกษานะคะแล้วก็มีเงินที่เป็นดอกเบี้ยเงินฝาก2ยอดนี้บวกกันต้องเท่ากับยอดนี้นะคะ 2.1.1 นะคะ ทีนี้รายได้ทั้งสิ้นเหมือนกันเราก็ไปดูจากการสรุปรายจ่ายซึ่งจ่ายจริงๆนะไม่ใช่ไปดูจากการตั้งไว้นะไปดูจากที่เราจ่ายออกจริงๆดังนั้นถ้าศูนย์เด็กเล็กที่ไม่ทำการเงินอ่ะเราจะไม่มีข้อมูลเลยนะว่าจ่ายจริงของศูนย์ในปีงบ65กี่บาทอันนี้เราต้องคุยกับคนที่เขารับผิดชอบบัญชีหรือการเงินของศูนย์เด็กเล็กนะส่วนช่องรับจริงนี้เราก็รับจริงของ65แล้วทีนี้เราประมาณการไปข้างหน้าคือปี67นะ2ช่องนี้คือไฮไลท์นะเว้น66ไว้นะก็คือเรารับจริงเนี่ยเรารายงานข้อมูลของปี65แต่เราประมาณการว่าปีหน้าเนี่ยเราจะจ่ายเท่าไหร่นะคะรับจริงนี่คือเอาตัวเลขจริงๆไม่ใช่เอาตัวเลขที่เราตั้งละไปดูจากบัญชีเงินฝากธนาคารของศูนย์เด็กเล็กไปดูจากที่เรารับโอนค่าอาหารกลางวันแต่ละไตรมาสแต่ละไตรมาสแล้วเอามารวมกันก็จะได้ข้อมูลสีแดงตรงนี้ ส่วนสื่อการเรียนการสอนปีที่ผ่านมาได้รับจริงเท่าไหร่อันนี้ง่ายเพราะได้รับก้อนเดียวเนาะแล้วเราก็ประมาณการว่าแล้วปี67ล่ะ เราจะตั้งไว้เท่าไหร่ไม่ได้ตั้งโดยในใจนะตั้งโดยดูหนังสือซักซ้อมงบเนาะซักซ้อมงบเนี่ยเขาระบุไว้แล้วว่าถ้าเป็นรายหัวจะได้อยู่คนละ 1,734 บาทเนาะ อันนี้คือยอดเก่านะแล้วก็ยอดใหม่นี่เพิ่มขึ้นเป็นคนละ 1,836 1836 เด็กนักเรียนเรามีกี่คนให้ดูนิดนึงแต่เวลาเราตั้งตรงนี้ค่ะ ตัวเลขตรงนี้นะโครงการจะซื้อสื่อการเรียนการสอนนะ ที่เคยเจอปัญหามาอันนี้คือจ่ายจริงๆนะคะที่เราได้รับจริงของปีที่65นะปีที่ผ่านมาเรารายงานปี65แล้วปี67เนี่ยข้อมูลฝั่งนี้นะฝั่งสีเขียวเนี่ย เรารู้แล้วว่ากรมให้งบที่ 1,834 แต่เวลาเราเอามาเขียนตรงเนี้ย เราอย่าเพิ่งเอาไปคูณกับจำนวนเด็กนักเรียนของเรานะสมมติเรามีเด็กอยู่10คนแล้วเราจะบอกว่าเราได้หมื่นเลย 18,000เลยเนี่ยไม่ได้ วิธีการที่เราจะเอาข้อมูลมากรอกในฝั่ง2567เนี่ยตัวเลขเนี้ยต้องเป็นตัวเลขที่ต้นสังกัดตั้งงบประมาณให้แล้วนะคะ ต้นสังกัดตั้งให้แล้วก็แปลว่าเราต้องไปดูข้อบัญญัติเทศบัญญัติเนี้ยค่ะ มันตัวเลขฝั่งนี้นะตัวเลขฝั่งของ67เนี่ย เป็นตัวเลขที่เราไม่สามารถคาดเดาแล้วใส่ได้ เราต้องไปขอสำเนาข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติของอบต.หรือของเทศบาลมาแล้วเราก็ไปเปิดดูว่าเขาตั้งงบรายหัวให้ศูนย์เด็กเล็กเรากี่บาทเราก็ยกของเขามาเลยค่ะตัวเลขกลมๆตามเขาเลยยกเว้น อบต.เทศบาลที่มีศูนย์เด็กเล็กเยอะๆแล้วก็เขาไม่ได้ตั้งแยกเป็นศูนย์เช่นมี4ศูนย์แล้วเขาก็ตั้งรวมว่า 100,000 เราก็ต้องไปถามเขาว่า เขาตั้งให้ศูนย์เราเท่าไหร่เขาตั้งให้ศูนย์กศูนย์ขศูนย์งเท่าไหร่เราก็เอาตัวเลขนั้นมาใส่ของเราอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะแต่ถ้าเทศไหนศูนย์ไหนมีศูนย์เดียวก็ง่ายหรือเทศไหนอบต.ไหนที่เขาตั้งแล้วเขาระบุเป็น00เลยอะในข้อบัญญัตินะก็ง่ายสรุปแล้วประมาณการฝั่งสีเขียวเนี่ยเป็นตัวเลขที่เราต้องไปเปิดจากข้อบัญญัตินะคะ แล้วพอเราแตก ของครูหมีเนี่ยคือโครงการข้างบนนี้นะเป็นโครงการที่อบต.ตั้งให้เองนะแต่ก็คือต้องไปดูในข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัตินะ เสร็จแล้วอีก6โครงการนี้ก็คือโครงการหลักๆเลยที่กรมเขาโอนงบมาให้เราทุกๆปีนะคะ แต่วิธีการเดียวกันเหมือนกัน ใน6โครงการนี้ กรมเป็นคนโอนให้แล้วเราอ่ะมีข้อมูลเด็กในมือละเช่นเรามีเด็กอยู่10คนแต่เวลาเราจะเขียนงบตรงเนี้ยเราห้ามเอาจำนวนเด็กไปคูณกับงบประมาณแล้วเอามาใส่นะ ห้ามทำแบบนั้นให้เราเนี่ยไปดูข้อบัญญัตินะคะตรงนี้นะเหมือนกันนะ ต้องมีข้อบัญญัติเทศบัญญัติของต้นสังกัดแล้วมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าครูศูนย์เราอ่ะไม่สามารถจะทำแผนงบล่วงหน้าได้เพราะเราต้องรอจนกว่า ข้อบัญญัติออกนะคะ ครูหมีก็ไม่ได้ปิดไมค์นะเปิดไมค์อยู่นะ พอดีอัดคลิปอยู่เนาะถ้าสลับไปหน้าต่างของเราเนี่ยเดี๋ยวจะติดหน้าพวกเราแล้วจะลง YouTube ไม่ได้นะคะ ที่เหลือรายได้จัดหาเองอะไรพวกนี้รายละเอียดความลึกตรงนี้เดี๋ยวดูคลิปเก่าของปี65ที่ครูหมีอัดไว้ได้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะหยุดคลิปนี้แป๊บหนึ่งนะ